ในโลกแห่งความเป็นจริง มีทั้งคนที่ทำดีแล้วได้รับผลดี และคนที่ทำดีแต่กลับต้องเผชิญกับความทุกข์ หลายคนจึงตั้งคำถามว่า การทำดีแล้วได้ดีจริงหรือไม่ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องกฎแห่งกรรม ว่าทุกการกระทำของเราส่งผลต่อชีวิตไม่ช้าก็เร็ว อย่างไรก็ตาม ผลของกรรมไม่ได้แสดงผลในทันทีเสมอไป บางครั้งการทำดีกลับต้องเผชิญกับความลำบากก่อน แต่ในระยะยาว กรรมดีที่ทำไว้ย่อมนำมาซึ่งผลดี ในคลิปนี้จะกล่าวถึงแนวคิดธรรมะเกี่ยวกับการทำความดีแล้วได้ดี และทำดีแล้วไม่ได้ดี พร้อมกับวิธีปฏิบัติเพื่อรักษาศรัทธาในความดี การทำดีแล้วได้ดี กฎแห่งกรรมที่สัมฤทธิ์ผล ตามหลักศาสนา กรรมดีให้ผลดี กรรมชั่วให้ผลชั่ว เปรียบเสมือนการหว่านพืช คนที่ขยันทำงาน ซื่อสัตย์ และมีความเมตตา ย่อมได้รับผลตอบแทน เป็นชีวิตที่มั่นคง และสงบสุข นี่เป็นตัวอย่างของการทำดีแล้วได้ดี ซึ่งสามารถเห็นได้จากชีวิตจริงของหลายๆคน เช่น พ่อค้าแม่ค้าที่ซื่อสัตย์ มักมีลูกค้าประจำ นักธุรกิจที่มีจริยธรรม ได้รับความไว้วางใจจากผู้คน และผู้ที่ช่วยเหลือสังคม ย่อมได้รับการยกย่อง นอกจากนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นถึงผลของกรรมดี ผ่านเรื่องราวของพระไตรปิฎก เช่น การเกิดในภพภูมิที่ดี การมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งล้วนแล้วเป็นผลมาจากการกระทำความดีในอดีต ในสังคมปัจจุบัน เราอาจจะเห็นบุคคลที่มุ่งมั่นทำความดี และสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน ครอบครัว หรือสังคม ซึ่งยืนยันได้ว่า การทำความดีแล้วย่อมได้ดี นั้นเป็นความจริง การทำความดีแล้วไม่ได้ดี ผลของกรรมเก่าที่ยังส่งผล อย่างไรก็ตาม มีหลายครั้งที่เราทำความดี แต่กลับไม่ได้รับผลดีในทันที บางครั้งต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแทน นี่เป็นเพราะกฎแห่งกรรม ไม่ได้ทำงานแบบทันทีทันใด กรรมที่เราเคยทำในอดีต อาจจะยังคงส่งผลอยู่ ทำให้เราต้องเผชิญกับความยากลำบาก แม้จะทำดีแล้วก็ตาม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ พระพุทธเจ้า ผู้เป็นผู้ตรัสรู้ ยังต้องเผชิญกับการถูกใส่ร้ายและการลอบทำร้าย เนื่องจากผลของกรรมเก่าที่ยังส่งผลอยู่ หรือบุคคลที่ทำความดีแต่กลับถูกโกง ถูกใส่ร้าย ถูกทำร้ายร่างกาย สิ่งเหล่านี้อาจทำให้หลายคนเกิดความท้อแท้ และคิดว่าความดีไม่มีจริง แต่แท้จริงแล้ว ผลของกรรมดีจะปรากฏขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้เวลาเติบโต พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมเป็นของตน ซึ่งหมายความว่า แม้ในปัจจุบัน จะยังไม่ได้รับผลดีจากการกระทำของเรา แต่หากเรายังคงทำดีต่อไป ผลดีนั้นย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะในชาตินี้ หรือในชาติหน้า ดังนั้น การทำความดี จึงไม่ควรยึดติดกับผลลัพธ์ทันที แต่ควรทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ดังนั้น การทำดีจึงไม่ควรยึดติดกับผลลัพธ์ทันที แต่ควรทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำชั่วแล้วได้ดี มีจริงหรือไม่ บางครั้ง เราจะเห็นว่า คนที่ทำผิดศีลธรรม เช่น คดโกง เอาเปรียบ หรือทำร้ายผู้อื่น กลับได้รับผลตอบแทนที่ดี เช่น ร่ำรวย มีอำนาจ หรือมีชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นการทำชั่วแล้วได้ดี แต่ในความเป็นจริงตามหลักพระพุทธศาสนา นี่เป็นเพียงผลของกรรมเก่าที่ยังส่งผลอยู่ หรือเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่ไม่จีรัง บุคคลที่ทำชั่วและได้ดีในระยะสั้น อาจจะกำลังใช้บุญเก่าที่เคยสร้างไว้ และเมื่อผลบุญนั้นหมดลง ผลของกรรมชั่วย่อมตามมาทัน เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ออกผล แม้รากจะเริ่มเน่า ในที่สุดต้นไม้ย่อมล้มลง เช่นเดียวกับผู้ที่กระทำชั่ว แม้จะดีได้ในปัจจุบัน แต่ผลของกรรมจะไล่ตามทันในอนาคต เช่น สูญเสียทรัพย์สิน ติดคุก หรือถูกเกลียดชัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้กรรมชั่ว อาจจะช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง แต่สุดท้ายแล้ว กฎแห่งกรรมย่อมทำงานเสมอ แนวปฏิบัติในการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อเข้าใจว่าผลของกรรมมีการให้ผลแตกต่างกัน บางครั้ง บางครั้งเร็ว บางครั้งช้า เราควรยึดหลักธรรมเพื่อให้สามารถทำความดีต่อไปได้โดยไม่หวั่นไหว แนวทางที่สามารถปฏิบัติได้มีดังนี้ หนึ่ง ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ อย่าทำดีเพราะหวังสิ่งตอบแทน แต่จงทำดีเพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เช่น การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเมตตา ไม่ใช่เพราะหวังผลประโยชน์ สอง มีขันติและอดทน หากยังไม่ได้รับผลดีในทันที จงเข้าใจว่าเป็นผลของกรรมที่ยังไม่สุกงอม และอดทนรอคอย สาม มองผลระยะยาว ความดีอาจไม่ได้เห็นผลในวันนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลของมันจะปรากฏขึ้น สี่ ละความยึดติด หากเราทำดีแล้วไม่ได้ดี อย่าโกรธหรือท้อแท้ เพราะความโกรธจะนำไปสู่การทำชั่วแทน ห้า ฝึกเจริญเมตตาและปลง และปล่อยวาง หากเราทำดีแล้ว พบกับอุปสรรค จงฝึกเจริญเมตตาและให้อภัยต่อผู้ที่อาจจะทำให้เราผิดหวัง การปล่อยวางจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น หก ใช้หลักพุทธธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต การปฏิบัติตามหลักศีลห้า และอริยมรรคมีองค์แปด จะช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคง และสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ สุดท้ายนี้ การทำดีแล้วได้ดี และทำดีแล้วไม่ได้ดี เป็นสองด้านของกฎแห่งกรรม ที่ทำงานอย่างซับซ้อน แม้บางครั้ง ผลกรรมอาจไม่ได้แสดงออกในทันที แต่ความดีที่เราทำจะไม่มีวันสูญเปล่า ผู้ที่ทำชั่วแล้วดูเหมือนได้ดีในระยะสั้น กฎแห่งกรรมจะติดตามผลในที่สุด ดังนั้น เราควรทำดีโดยไม่หวังผล และเชื่อมั่นในความดี จะนำพาชีวิตที่สงบสุข และมั่นคงในระยะยาว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จนจบ หวังว่าข้อคิดธรรมะ จะช่วยให้ทุกท่านมีกำลังใจในการทำความดี และการดำเนินชีวิต อย่างมีปัญญาและมีเมตตาต่อตนเองและเพื่อนมนุษย์ สวัสดีค่ะ